สวัสดีครับผมอาจารย์สันทัด พินน้อย สอนวิชาช่างตัดผมสุภาพบุรุษจากกองส่งเสริมอาชีพสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สอนอยู่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกวันนี้จะมาสาธิตวิธีการตัดผมรองทรงต่ำครับผม ขั้นตอนแรกนะครับให้ใช้หวีเล็กนะครับตักเส้นผมด้านเหนือใบหู ให้สันหวีแนบชิดแนวตีนผมนะครับแล้วใช้ปัตเตอร์เลียนทำการตัด ให้เกิดลักษณะผมนวลกลืน แล้วก็มาตรงด้านขมับนะครับ เห็นไหมครับด้านขมับก็จะมีแนวตีนผมให้เราใช้กลางหวีเล็กเหมือนเดิมนะครับแนบชิดแนวตีนผมแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนทำการตัดให้เกิดลักษณะผมนวลกลืน แล้วทีนี้ก็มาด้านหลังใบหู นะครับใช้กลางหวีเล็กเหมือนเดิมนะครับ สันหวีแนบชิดแนวตีนผม แล้วตัดให้เกิดลักษณะผมนวลกลืน นะครับใช้กลางหวีเล็กตลอดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ใช้ปลายหวีเล็กนะครับแต่งบริเวณส่วนจรนะครับให้เกิดลักษณะผมขาวนวล นะครับใช้ปลายหวีเล็กอย่างเดียวเลยนะครับตรงบริเวณส่วนจรให้ไปเชื่อมกับผมขาวนวลที่เราใช้กลางหวีเล็กตัดแต่งไว้ นะครับใช้ปลายส่วนปลายก็ทำให้เกิดลักษณะขาวนวลนะครับส่วนกลางให้เกิดลักษณะนวลกลืน นะครับถ้าเกิดแนวเชื่อมนวลกลืนยังไม่ตัดนะครับยังไม่เชื่อมกันเราก็ใช้กลางหวีเล็กเหมือนเดิมนะครับโดยการตักเส้นผมยกขึ้นมา ครับ เห็นไหมครับเชื่อมกันแล้ว ยกขึ้นมานะครับใช้กลางหวีเล็กเหมือนเดิม ครับแล้วก็ใช้ปลายหวีเล็กตัดแต่งตรงบริเวณแนวตีนผมให้สันหวีแนบชิดแนวตีนผมเหมือนเดิมนะครับใช้ปลายหวีเล็กเลย แล้วก็มาด้านหลังใบหูเราก็ใช้ปลายหวีเล็กเหมือนเดิมนะครับ จะตัดลงได้นะครับหรือว่าจะตัดขึ้นนะครับในลักษณะนี้ก็ได้ แต่สันหวีจะต้องแนบชิดบริเวณแนวตีนผมตลอด ครับแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับให้ใช้ปัตเตอร์เลียนกันนะครับกันบริเวณแนวตีนผมตรงขมับ บริเวณจอนด้านนอก นะครับบริเวณจอนด้านใน ทำไมเราต้องใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับกันไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะนำร่อง นะครับที่จะใช้ใบมีดโกนกันต่อไปนะครับ แล้วก็มาใช้ปัตเตอร์เลียนคว้านบริเวณแนวตีนผมด้านเหนือใบหู นะครับ ตรงส่วนโค้งนะครับให้ใช้ปัตเตอร์เลียนทำการคว้าน แล้วก็มาใช้ปัตเตอร์เลียนคว่ำกัน บริเวณแนวตีนผม นะครับด้านข้างเสร็จแล้วต่อไปนะครับด้านหลัง นะครับด้านหลังเปลี่ยนหวีนะครับให้เราใช้หวีใหญ่นะครับ ใช้หวีใหญ่ นะครับใช้ตรงส่วนกลางหวีใหญ่ตักเส้นผมบริเวณด้านหลังใบหูโดยให้สันหวีเนี่ยนะครับแนบชิดบริเวณส่วนที่หนึ่งส่วนที่หนึ่งก็คือติ่งหูนะครับ สันหวีแนบชิดส่วนที่หนึ่ง ให้เกิดลักษณะผมนวลกลืน เสร็จแล้วนะครับใช้หวีใหญ่เสร็จแล้วให้เราใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับเผินนะครับเผินไปถึงส่วนที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ให้เกิดลักษณะขาวนวล นะครับแนวเชื่อมระหว่างขาวนวลแล้วแต่นวลกลืนที่ยังไม่เชื่อมกันเห็นไหมครับมันจะมีรอยเงาดำแซมอยู่เห็นไหมครับให้เราจะใช้กลางหวีเล็กนะครับจัดการสร้างแนวเชื่อมระหว่างผมนวลกลืนนะครับ มีขาวนวลแล้วที่เราใช้ปัตเตอร์เลียนเผินนั่นก็เรามาสร้างแบบผมนะครับ นวลกลืนนะครับให้เชื่อมกัน ครับสร้างแนวผมนวลกลืน แล้วรอยต่อระหว่างขาวนวลเห็นไหมครับจะมีรอยเงาดำแซมอยู่ให้เราใช้ปลายหวีเล็ก นะครับนี่คือลักษณะของผมรองทรงต่ำนะครับ นี่คือลักษณะผมรองทรงต่ำเป็นวิธีที่ตัดที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับนักศึกษาสามารถนะครับหรือคนที่สนใจนะครับที่จะ เอาวิธีการตัดผมรองทรงต่ำแบบนี้ เอาไปใช้นะครับเอาไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับเอาไปฝึกฝนนะครับแล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพได้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนะครับจะสาธิตวิธีการตัดผมรองทรงสูงในหัวเดียวกันเลยทีนี้นะครับเราได้สาธิตการตัดผมรองทรงต่ำไปแล้วนะครับตอนนี้รองทรงสูงนะครับ ก็เปลี่ยนจากนะครับเมื่อกี้นี้รองทรงต่ำก็คือใช้หวีเล็กนะครับต่อไปรองทรงสูงนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นนะครับเราเปลี่ยนมาใช้หวีใหญ่ ครับ เริ่มเลยนะครับ ใช้กลางหวีใหญ่ตัดเส้นผมตรงด้านเหนือใบหูให้สันหวีแนบชิดแนวตีนผมตะแคงปลายสี นะครับเพื่อให้เกิดลักษณะผม นวลกลืนนะครับ อันนี้มาด้านหลังใบหูเห็นไหมครับตรงนี้เป็นส่วนโค้งเห็นไหมครับตรงนี้เป็นส่วนโค้งนะครับเวลาตัดเราอย่าตัดตามหวีนะครับให้ตัดตามแนวตีนผม นะครับ โค้งไปตามแนวตีนผม นะครับเราก็จะได้ลักษณะผมนวลกลืน นี่คือรองทรงสูงนะครับไปจนถึงด้านหลังใบหู จนถึงด้านท้ายทอย นะครับให้เกิดลักษณะผมนวลกลืน ครับเราได้ลักษณะผมนวลกลืนเสร็จแล้วเราขาดลักษณะผมขาวนวลบริเวณแนวตีนผมให้เราเปลี่ยนหวี นะครับจากหวีใหญ่ก็มาใช้หวีเล็กเหมือนเดิมนะครับเราก็เริ่มตรงขมับใช้กลางหวีเล็กก่อนนะครับ สันหวีอยู่แนวตีนผมเหมือนเดิม ห้ามสูงห้ามต่ำนะครับเอาให้พอดีกับแนวตีนผม แล้วก็มาแต่งบริเวณจร ครับใช้ปลายหวีแต่งขึ้นไปหาแนวเชื่อมระหว่างผมนวลกลืน ครับใช้ปลายหวีเล็กครับเก็บแต่ง นะครับแล้วมาตรงด้านเหนือใบหู ให้เน้นเลยนะครับสันหวีจะต้องอยู่บริเวณแนวตีนผมตะแคงปลายซี่หวีออกมา เน้นย้ำเลยนะครับ นะครับใช้ปลายหวีแต่งขาวนวลไปเชื่อมกับผมนวลกลืน นะครับใช้ปลายเล็มแต่งนะครับขาวนวลปลายหวีเล็ก นะครับแล้วก็ใช้กลางสร้างแนวเชื่อมระหว่าง นวลกลืนนิดนึงนะครับ ทำเหมือนเดิมครับใช้ปัตเตอร์เลียนกันบริเวณแนวตีนผมตรงขมับ จอนด้านนอก จอนด้านใน แล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนคว้าน เห็นไหมครับรองทรงต่ำก็ทำเหมือนกันนะครับที่แตกต่างกันก็คือนะครับระหว่างนวลกลืนเนี่ยมันกว้างกว่าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนคว่ำกันบริเวณแนวตีนผม แล้วใช้ปัตเตอร์เลียนไถลูกผมนะครับหรือว่าขนอ่อนให้ไปชนกับแนวตีนผมที่เราใช้ปัตเตอร์เลียนคว่ำกันไว้ แล้วตอนนี้มาด้านหลัง นะครับด้านหลังเราก็ใช้หวีใหญ่เหมือนเดิม นะครับ ใช้หวีใหญ่เหมือนเดิมแต่นะครับสันหวีจะต้องอยู่ส่วนที่2นี่นะครับก็คือกลางใบหูเมื่อกี้นี้รองทรงต่ำนะครับอันนี้คือหัวเดียวกันนะครับรองทรงต่ำสันหวีอยู่ส่วนที่1รองทรงสูงสันหวีอยู่ส่วนที่2ดูนะครับ สันหวีอยู่ส่วนที่2นะครับ ก็สร้างใช้หวีใหญ่สร้างผมให้เกิดลักษณะผมนวลกลืนเหมือนเดิมนะครับแต่เวลาเราเผินขาวนวลขึ้นไป นะครับให้ถึงส่วนที่2เห็นไหมครับรองทรงต่ำอยู่ส่วนที่1นะครับรองทรงสูงอยู่ส่วนที่2เห็นไหมครับความแตกต่างอยู่เลยแค่ตรงนี้เองนะครับ แล้วเราเห็นไหมครับจะมีรอยเงาดำแซมอยู่เห็นไหมครับให้เราใช้กลางหวีสร้างระหว่างผมนวลกลืนนะครับให้เชื่อมกัน แล้วค่อยมาเก็บขาวนวลทีหลัง แล้วเราก็แต่งรอยต่อระหว่างผมขาวกับนวลนะครับโดยการใช้ปลายหวีเล็ก ปัตเตอร์เลียนอย่าให้ออกนอกหวีนะครับออกนอกหวีแล้วแหว่งเลย นะครับตอนนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างรองทรงต่ำเห็นไหมครับรองทรงต่ำจะมีลักษณะผมขาวนวลกลืนนะครับอยู่แค่ตรงส่วนที่4นี่นะครับนี่นะครับด้านหลัง รองทรงต่ำ นะครับ ขาวนวลนะครับอยู่ตรงส่วนที่1นะครับคือติ่งหู เห็นไหมครับแล้วนวลกลืนขึ้นมาถึงส่วนที่2แต่รองทรงสูงเห็นไหมครับขาวนวลอยู่ส่วนที่2ก็คือกลางใบหูนี่นะครับขาวนวลเห็นไหมครับจะแตกต่างแค่ตรงนี้เองแล้วก็ขึ้นไปก็นวลกลืนถึงส่วนที่3แล้วลักษณะผมขาวนวลเห็นไหมครับขาวนวลกลืนก็จะสูงกว่าเห็นไหมครับมาถึงส่วนที่5แล้วจะแตกต่างเพียงแค่นิดเดียวนะครับแค่เราเปลี่ยนหวี นะครับนี่เป็นการสาธิตการตัดผมด้านข้างระหว่างรองทรงต่ำกับรองทรงสูงนะครับ ต่อไปก็จะพบกับการวิธีการซอยเป็นวิธีการซอยไม่ว่าจะรองทรงสูงรองทรงต่ำหรือทรงมาตรฐานต่างๆนะครับไม่ว่าทรงอะไรก็แล้วแต่นะครับใช้วิธีการซอยนะครับใช้วิธีเดียวกันทั้งหมดนะครับทุกทรงนะครับเริ่มเลยนะครับ โดยการฉีดน้ำซอย ความยาวตามแบบมาตรฐานนะครับก็คือ3นิ้ว นะครับเริ่มสร้างแบบด้านหน้าก่อน เดี๋ยวลูกค้าจะไว้ด้านหน้ายาวเราไม่ต้องซอยออกก็ได้นะครับ ดึงให้ขนานกับศีรษะนะครับแล้วก็เล็มปลาย นะครับจับทีละช่อ นะครับเอาแบบตามมานิดนึง นะครับดึงมาขนานกับศีรษะนะครับนี่ครับแบบนะครับเราก็เอียงตามรูปศีรษะเพราะศีรษะด้านนี้จะเทลงมาเราเอียงตามรูปศีรษะเล็กน้อย นะครับจับทีละช่อนะครับจับมันกีบส้ม นะครับเป็นปลาย แล้วก็มาด้านหลังนะครับด้านหลังก็ใช้วิธีเดียวกันเมื่อกี้นี้เราสร้างแบบนะครับจนมาถึงด้านหลังนะครับเราก็ทำการซอยได้เลย นะครับซอยวนมาเลยนะครับ ถ้าเกิดในลักษณะของผมเขาหวีปัดข้างเลยนะครับเมื่อหวีแสกข้าง ครับในลักษณะนี้เห็นไหมครับด้านนี้แทบจะไม่ต้องซอยเลยเห็นไหมครับซอยด้านเดียวนะครับ แล้วเราก็ต้องมาจบด้วยอะไรครับกรรไกรฟันเพื่อซอยให้เกิดลักษณะผมสลวย ครับให้เกิดลักษณะผมสลวยด้วยนะครับโดยใช้กรรไกรตัดเส้นผมนะครับ แล้วก็หวีตัดเส้นผมแล้วก็กรรไกรสับ นะครับ 2-3 ครั้งแล้วแต่ความหนาบางของลูกค้านะครับ ความหนาบางของเส้นผมลูกค้านะครับ นะครับที่เป็นขอบผมก็จะหายไปเวลาเราใช้กรรไกรฟันสับ นะครับดูครับให้เป็นจังหวะนะครับ1 2 3นะครับสับให้เป็นจังหวะดูนะครับ1 2 3นะครับ1 2 3มาขยับมาที่ปลายผมทุกครั้งนะครับอย่าไปขยับอย่าไปสับอยู่กับที่นะครับ นะครับ1 2 3เห็นกันชัดๆเลยนะครับดู1 2 3ครับ1 2นะครับ แล้วก็หวีเช็ดนะครับชัดๆเลย1 2 3นะครับแล้วก็จะเกิดลักษณะผมสลวย1 2 3ขยับมาที่ปลาย นะครับรอบเลยรอบศีรษะเลยนะครับ ในเมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะครับหวีให้เข้ารูปทรง ครับหวีให้เข้ารูปทรงแล้วเราสังเกตนะครับในกระจกนะครับด้านข้างมันมีผมที่ชี้กลางบางออกมาไหมนะครับหรือดูจากในมุมกล้องนะครับดูจากในมุมกล้องเห็นไหมครับจะมีผมนี่นะครับที่ชี้ออกมานะครับสองข้างนะครับที่ชี้ออกมาจะใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับขูดเก็บ นะครับเก็บตรงปลายผมที่มันชี้ออกมานะครับใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับให้สังเกตการเวียนของเส้นผมด้วยนะครับเส้นผมเวียนลงเราก็ต้องนะครับขูดลบเหลี่ยมเนี่ยครับที่เป็นเหลี่ยมเล็กๆอยู่นะครับใช้ให้พื้นหน้าฟันปัตเตอร์เลียนตรงนี้นะครับก็ขูดเก็บลงมา ถ้าเกิดผมเวียนไปข้างหลังเราก็ขูดเวียนไปตามลายผมนะครับเราต้องมองลายผมไม่ออก เห็นไหมครับขูดลบเหลี่ยมออกไปนะครับที่เป็นเหลี่ยมก็หายแล้ว ครับด้านหลังก็เหมือนกันเห็นไหมครับตรงไหนที่เป็นเหลี่ยมเราก็ขูด นะครับเราใช้หวีเช็คนะครับด้านหลังเป็นเหลี่ยมเราก็ขูดลบเหลี่ยมใช้พื้นหน้าฟันปัตเตอร์เลียน ขูดลบเหลี่ยม นะครับก็จะเกิดเป็นผมตรงแล้ว ตอนนี้เราก็มาอีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับเป็นเหลี่ยมผมชี้ออกมาเห็นไหมครับแล้วลายผมเนี่ยจะเวียนเห็นไหมครับดูนะครับลายผมจะเวียนออกมาเห็นไหมครับนี่เป็นแง่แหลมออกมาตรงนี้นะครับเราก็ใช้ปัตเตอร์เลียนขูดให้เป็นลักษณะผมตรงนะครับเราอาจารย์ก็จะใช้หน้าฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ เหลี่ยม เห็นไหมครับเป็นผมตรงนะ ไม่ว่าจะเป็นรองทรงสูงรองทรงต่ำทำเหมือนกันหมดใช้วิธีเดียวกันหมดนะครับใช้หวีอันเดียวกัน ใช้วิธีการตัดเหมือนกันทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ ขูดเก็บลบเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับ การตัดแต่งผมรองทรงต่ำและรองทรงสูงนะครับต่อไปก็จะเป็นวิธีการกันนะครับการตัดผมรองทรงต่ำและรองทรงสูงนะครับทำการซอยเสร็จแล้วนะครับ การขูดลบเหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปวิธีการกันแนวตีนผมนี่นะครับกันบริเวณแนวตีนผมตรงขมับจอนด้านนอกจอนด้านในตีนผมเหนือใบหู นะครับแล้วก็มาด้านหลังใบหู นะครับแล้วก็มาด้านหลังท้ายทอยดูนะครับเริ่มเลยนะครับ เราจะเริ่มกันตรงขมับก่อนนะครับ ที่เราใช้ปัตเตอร์เลียนนำร่องไว้ ตัดผมไม่สวยแต่ขอให้กันสวยก็โอเคนะครับเพราะว่าความคมชัดของทรงเนี่ยนะครับจะอยู่ที่รอยแนวตีนผมนี่ นะครับเรากันให้เห็นนะครับ นี่คือความคมชัดของทรงเลย ต่อไปนะครับตรงส่วนโค้งนี่ให้ใช้ปลายมีดโกนอย่างเดียว นะครับโค้งไปตามแนวตีนผม นะครับความคมชัดของทรง นะครับพอแนวตีนผมตรงปุ๊บให้วางมีดโกนยาวเลย ตามที่เราใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ กันแนวตีนผมไว้ นะครับความคมชัดของทรงจะอยู่ที่แนวตีนผมนี่ นะครับความคมชัดของทรง ต่อไปด้านหลังนะครับเราก็กันแค่เฉพาะนะครับขนอ่อน ต่อไป นะครับความง่ายยากนี่แหละครับตรงนี้เห็นไหมครับเรากันไม่ได้ นะครับเรากันไม่ได้ครับเราต้องหงายมือเห็นไหมครับ หงายมือแล้วพลิกใบมีดโกนให้คว่ำลง เหมือนเดิมครับพอตรงส่วนโค้งเห็นไหมครับ ใช้ปลายอย่างเดียว เห็นไหมครับความคมชัดของทรงเมื่อกี้นี้เรายังไม่ได้ใช้ใบมีดโกนกันขออนุญาตนะครับขออนุญาตปัด เศษผมออกไปนิดนึงนะครับจะได้เห็นความคมชัดของทรง เห็นไหมครับพอเราใช้ใบมีดโกนกันแล้ว พอเราใช้ใบมีดโกนกันแล้วเห็นไหมครับความคมชัดของทรงเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่คือจุดเด่นของทรงผมเลยนะครับทุกทรงเลยนี่นะครับนี่คือจุดเด่นของทรงผมอยู่ที่บริเวณแนวตีนผม เห็นไหมครับสองข้างเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพอเรากันแล้วสวยเลย เห็นไหมครับนี่ ก็เป็นอันว่านะครับเสร็จนะครับการตัดผมรองทรงต่ำและรองทรงสูงนะครับใครสนใจที่จะเรียนนะครับวิชาช่างตัดผมสุภาพบุรุษนะครับติดต่อผมได้ครับอาจารย์สันทัด พินน้อย โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกเบอร์โทร 0841664387 ขอบคุณครับ